ทำไมร้านคู่แข่งกันต้องตั้งใกล้กัน เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมแบรนด์ใหญ่ๆที่เป็นคู่แข่งกันถึงไม่ยอมไปตั้งร้านอยู่ไกลๆกัน จะได้ไม่ต้องแย่งลูกค้ากันเอง ตรงกันข้ามแบรนด์คู่แข่งมักจะตั้งอยู่ในบริเวณเดียวกันเสมอ ตัวอย่างเช่นในห้างถ้าเราเจอแมคโดนัลล์ที่เป็นร้านฟาสต์ฟู้ดก็มักจะเจอ เค เอฟ ซี ด้วย หรือว่าอย่างร้านสะดวกซื้อ ซี เจ หรือว่า เซเว่น อีเลฟเว่น บางทีก็ตั้งอยู่ติดกันแบบว่าห่างกันคูหาเดียวเลยด้วยซ้ำแต่ที่แบรนด์ต่างๆใช้กลยุทธ์แบบเกาะกันไปลักษณะนี้อ้างอิงมาจากทฤษฎีเศรษฐศาสตร์ที่เรียกว่า Hotelling's Law ครับทฤษฎีนี้อธิบายง่ายๆว่าธุรกิจที่เป็นคู่แข่งกันและขายสินค้าคล้ายๆกันจะแพ้ชนะกันที่ทำเลที่ตั้งครับอธิบายเห็นภาพคือลองนึกภาพชายหาดยาวหนึ่งกิโลเมตรที่มีคนกระจายอยู่ทั่วหาดบนหาดมีร้านไอศกรีมอยู่สองร้านซึ่งทั้งคู่ขายสินค้าที่มีคุณภาพและราคาเท่าๆกันสมมติว่าร้านไอศกรีม A ตั้งอยู่ฝั่งซ้ายสุดร้านไอศกรีม B ตั้งอยู่ฝั่งขวาสุดของชายหาดถ้าดูจากระยะทางการเดินถ้าลูกค้าใกล้ฝั่งซ้ายก็จะไปซื้อที่ร้าน A ถ้าอยู่ใกล้ฝั่งขวาก็จะไปซื้อที่ร้าน B ส่วนคนที่อยู่บริเวณกลางชายหาดก็จะกระจายกันไปซื้อที่ร้าน A บ้าง B บ้างดังนั้นถ้าหากร้าน A หรือว่า B ใครก็ตามที่ขยับร้านไปอยู่ใกล้กึ่งกลางมากขึ้นก็จะกวาดลูกค้าทั้งของฝั่งตัวเองและลูกค้าที่อยู่ตรงกลางหาดด้วยเนื่องจากว่าลูกค้าจะเดินไปถึงร้านด้วยระยะทางที่น้อยลงสุดท้ายแล้วทั้งสองร้านก็จะขยับเข้ามาเรื่อยๆจนไปอยู่ที่กึ่งกลางของชายหาดจนร้านทั้งคู่อยู่ติดกันและไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบเรื่องของทำเลนั่นเองทฤษฎี HotellingsLaw อธิบายง่ายๆคือธุรกิจที่เป็นคู่แข่งกันโดยตรงถ้าตัดเรื่องของคุณภาพและราคาขายออกไประยะทางจะกลายเป็นปัจจัยที่สำคัญมากๆในการเลือกซื้อสินค้าตัวอย่างชัดๆของเรื่องนี้ก็น่าจะเป็นเคสของ ซี เจ กับ เซเว่น อีเลฟเว่น ที่เป็นร้านสะดวกซื้อเหมือนกันแต่ว่าชอบตั้งสาขาใกล้ๆกันโดยร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น ที่เป็นร้านสะดวกซื้อที่บริหารโดย ซี พี ออล เน้นขายอาหารและเครื่องดื่มรวมถึงสินค้าอุปโภคบริโภคที่มีความหลากหลายปัจจุบันมีสาขาราวๆ หนึ่งหมื่นห้าพัน แห่งเป็นร้านสะดวกซื้ออันดับหนึ่งของประเทศไทยส่วน ซี เจ เป็นเชนร้านสะดวกซื้อที่บริหารโดยกลุ่มคาราบาวเน้นขายสินค้าอุปโภคบริโภคในราคาย่อมเยาปัจจุบันมีสาขาราวๆ หนึ่งพันหนึ่งร้อย แห่งแม้ว่าจำนวนสาขาจะน้อยกว่า เซเว่น อีเลฟเว่น หลายเท่าแต่ก็กำลังโตอย่างต่อเนื่องโดยสินค้าบางชิ้นที่ขายใน เซเว่น อีเลฟเว่น ก็จะมีขายใน ซี เจ ด้วยอธิบายให้เห็นภาพสมมติว่าเราอยากจะซื้อผงซักฟอกที่มีขายใน ซี เจ และ เซเว่น อีเลฟเว่น เหมือนกันเราซื้อร้านไหนก็ได้ได้ของเหมือนกันดังนั้นเราจะเลือกร้านที่อยู่ใกล้ที่สุดมากกว่าสุดท้ายนี้การตั้งสาขาใกล้ๆกับคู่แข่งไม่ได้มีแค่เฉพาะในธุรกิจร้านสะดวกซื้อเท่านั้นแต่ว่าเป็นเรื่องปกติที่เห็นได้แทบจะทุกอุตสาหกรรมดังนั้นบางธุรกิจก็จะใช้กลยุทธ์ด้วยการเปิดร้านของตัวเองอีกสาขาไปเลยให้ใกล้กับสาขาเดิมเพื่อป้องกันไม่ให้คู่แข่งเข้ามาแย่งชิงตลาดได้และนั่นเป็นสาเหตุว่าทำไมเรามักจะเห็นร้านหรือว่าธุรกิจที่มีเจ้าของเดียวกันเปิดร้านใกล้ๆกันในบางทำเลนั่นเองครับ
ความรู้ดีๆแบบนี้กดติดตาม TODAY Bizview คู่มือธุรกิจสำหรับชีวิตของทุกคนครับ